เดี๋ยววันนี้จะได้จะได้ช่วยพ่อพายสิงหนไปด้วยวันนี้เดี๋ยวจะโอนเพิ่มอีกเก้าพันพ่อพายสิงหน
อ่า ก็เดี๋ยวจะมีช้าง
ดูกันทุกวันแหละ ดูกันทุกวัน
มีเหรียญของอาจารย์ที่
ครับ
มา
เป็นช้าง
มาสามรอบแล้ว
สามรอบเมื่อกี้
ลูก
เมื่อกี้หลานโทรมา
อันนี้เอาข้าวมาให้น้องๆ
พ่อพายกระชัยเขาจะแจกคนละองค์สุดยอดมากเลย
แบมไม่สบายเหรอแบม มาไม่เห็นแม่บอกไม่สบาย
เรื่องไม่สบายครับไม่
นะครับ
เมื่อกี้
สบาย
หลานโทรมามามากับสามรอบให้พามาพาเขามา
อยู่กับพ่อพาย มีแต่สิ่งดี
อ่าเพราะว่า
ไม่ถูก
ผมจะรวมๆสองวันโอนครั้งเพราะว่า
ใช่ใช่
บางทีจะมีเศษเล็กเศษน้อย
อืม
ห้าร้อยร้อยหนึ่งก็ต้องชมพู่ก็จะรวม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 มา
ดูก็เห็นใจเนาะ
รวมทั้งเงินสดด้วย ผมก็จะโอนทีเดียวเลย
ใช่ทางนี้เขายังนั่นหน่อยทางนู้นก็ไม่มีใครอย่างว่าอะไรอยู่เหมือน
ใช่ใช่ใช่
ๆตรงที่มังคุดจะจำผีเลย
อยู่กันธรรมดาธรรมดาจริงๆ ต้องใช้จ่ายต้องอะไร
เอออยากสัมผัส
คือ หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมช่วยเขามาตลอด
ใกล้ชิด
แต่ว่าตอน
อืม
ถึงที่จ้านะครับก็ต้องมาแหละครับนะ
นั้นเราเรายังไม่มีกองกองกำลังเข้าไปคุ้มกัน
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยต้องต้องปิดไว้ก่อน
เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ
เพราะว่าถ้าเปิดปุ๊บอันตรายเขาเลย
อันตรายใช่
ใช่แต่พอถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วคุยกันแล้วว่าต้องเปิดแล้วนะเขาก็โอเค
ใครอยากนั่งก็ต้องมานะครับตรงนี้เราก็จะ
พร้อมเปิด
เอ่อ
คนของผมก็เข้าอยู่ในพื้นที่แล้วก็โอเคจบ
พี่ๆเพื่อนๆที่เขามากันดูเป็นประจำอยู่ที่นี่นะครับ
ดูทุกวันแม่ก็ดูทุกวัน ดูเป็นกำลังใจช่วยอย่างนี้ยังไม่เหนื่อย แต่ก่อนนี้เหนื่อยคนเดียวไลฟ์อยู่คนเดียวเข้าใจแต่ตอนนี้มีเพื่อนๆทางนี้มา
ใช่ ใช่ใช่
ก็อยู่
คือบางคนคิดว่าเอ๊ะแล้วที่ผ่านมาคำถามคือต้องถามย้อนกลับว่า แล้วที่ผ่านมาผมสู้มาได้ยังไงล่ะ
อืม ใช่ใช่คนเดียวแต่ก่อนนี้ดูเขาว่ายังว่าอยู่
หลายปี แล้วคิดดูว่าการสู้ของผมหลายปีมาเนี่ย มันเต็มไปด้วยอะไรบ้าง ไม่ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมทนทน
ยอมยอมน้ำใจเขาเลยมาถึง
ทนทนทุกข์ทรมานขนาดไหน
ก็วันแรกที่บอกที่ที่ลูกสาวพามาบอกวันแรกคนรุ่นนี้เข้าถึงยากแล้วตอนแม่มาแม่กอดแขนเลย บอกไอ้ภูมิใจลูกของแม่ยังไม่ได้อย่างนี้แหละนี่โอ้โหเขาแน่นอนมากเลยขนาดรุ่นเดียวกันนะลูกแม่ยังว่าอย่างนี้
อานนท์ พี่อานนท์เนี่ยน่ารัก
ยังบอกภูมิใจเลยลูกวันนี้ก็มาก็เลยบอกให้เขาพามา
ใจจ้า
ไอ้เต็มยศที่เต็มยศ
อยู่ดูทุกวันให้กำลังใจตลอด
เป่าคาดเดียวกับไปกับใบเลยพี่อานนท์
ตรงนู้นก็เนาะโหเห็นใจเขามาก
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงอานนท์
คือ
อันนั้นเอ่อ
ๆ
ขนาดผมมีทั้งแบ็คมีทั้ง
โทษโทษลุงอานนท์อยู่หลัง
ใช่
มีทั้งศักยภาพมีทั้งเส้นสายอ่ะเรายังขนาดนี้
อันนั้นพี่กล่องพี่กล่อง
ใช่ใช่ไม่มีอะไรเลย
แล้วนู้นน่ะแต่แต่ตรงนู้นน่ะที่เขายังไม่เล่นงานที่ผ่านมาคือเขาเขาก็เหมือนกับเขาก็ตีเนียนเงียบๆไปอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ
ตีเนียนเงียบๆไปแต่ว่า
วันนี้เราก็อยู่กัน
ความลับมันไม่มีในโลก
สบาย
จริงจริง
ใช่
ๆอยู่กับพ่อพาย
พอถึงจุดหนึ่งที่เจ้าของเขาไม่ยอมเขาลุกขึ้นมาสู้อ่ะ
ใช่
เช้ามาก็มีแต่สิ่งดีๆแล้วนะ
เขาก็พร้อมพีกายอ่ะ
ใช่
เช้ามา
ไอ้พวกนี้มันกลัวคนพีกายไง
หน้าบดีมาก็เดี๋ยว
แต่ถ้าเราไม่ไม่ประกาศสู้
อาจารย์จะ
พร้อมสู้พีกายนี่ถามว่า
ให้พระคนละองค์นะ
พวกนี้มันก็คิดว่าเราจะต้องกลัวต้องนู่นนี่นั่น
นะครับให้ สวยมากด้วยแล้วพระ
ผมไม่เคยกลัวเลย ถ้ากลัวไม่มาสู้กับมันอยู่อย่างนี้หรอก
ราคา เช่าหาก็เป็นหมื่นนะ
ใช่ใช่
ใช่
นับถือน้ำใจกันหมด
เราไม่ได้สู้เพื่อจะตายเราสู้เพื่อจะชนะ
ใช่
คนที่ตายคือพวกมันนั่นแหละ
ขอบคุณพระอาจารย์ด้วยนะครับ
กำลังใจเยอะ
จุดจบมันจะเป็นยังไงมันจบแน่นอน
ก็เป็น ท่านนะ
เชื่อเลยครับคนดีเทวดาคุ้มครอง
กำลังใจเยอะกำลังใจเยอะ ใช่ใช่
เนี่ยพอหลังๆมาดูก็ไม่สบ
ครับ
ไม้
ไม่ไม่ห่วงเท่าไหร่แล้วมีเพื่อนมาอยู่เยอะ
ค่าทั้งนั้นเลย
เยอะเยอะเยอะ
มีหูมีตาเยอะ แต่ก่อนนี้ยัง
อ่าอันนี้ก็คือคุณแม่ร่วมคนละหนึ่งพันบาทพ่อพายห้าร้อยพ่อพายสิงหน
จ้า จ้าจ้า
สมบัติ
จ้า
ห้าร้อยบาท สาธุสาธุสาธุแน่นี่
มากมายหายากบอกเลย
อ่าที่
อืม
นี่นี่มามามา
ในปากเปิดไม่เช็ดปากเลยนะ
ตีเลยรู้เลยว่ากินข้าวเมื่อ
ก็จะ
อันเนี้ยเขาจะบรรยายตลอด
กี้เนี่ย
อ่านี่พี่ว
นะ
ชอบชชอบชอบ
นาก็ ก็คือคุณแม่สองท่านคนละพันก็คือให้พ่อพายสิงหนห้าร้อยให้พ่อพายชัยคนละห้า
คนละพันนะฮะ
จ้าจ้า
ร้อย นะครับก็สมทบทุนเพิ่มอีกหนึ่งพันบาทก็ของพี่หมูจากเจ็ดพันกว่าก็ได้ก็ขึ้นเป็นแปดพันกว่าก็จะเก้าพันละนะ
ครับผม
ก็อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนกันตลอด
ครับเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้ก็คือผมประสานงานก็คือต้องต้องรอทางพี่หมูแจ้งมาว่าโอนได้ตอนไหน เพราะว่า
เข้าใจเข้าใจ
พอโอนเสร็จปุ๊บแกจะแกแกจะไปรออยู่ร้านค้าเลยนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าโอนรวมทีเดียวร้านค้าเขาไม่ได้มีเงินเยอะให้ ก็เป็นร้านในชุมชนขนาดผมสั่งติดอินเทอร์เน็ตยังมีปัญหาตอนนี้ผมผมก็เลยสั่งเป็นเป็นกล่องอินเทอร์เน็ตแบบชนิดที่แบบไร้สายไป เพราะว่าถ้าเป็นอินเทอร์เน็ต 3BB ตอนนี้เมื่อวานเช็คแล้วคู่สายไม่ถึงที่บ้านคืออยู่ในอยู่ในแถวชุมชนบ้านนอกจริง
อ๋อ
ๆ นะครับก็เลยต
เห็น้ใจ
องใช้ระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย ก็คือเป็นซิมการ์ดเป็นแอร์เป็นแอร์ AirPort นะครับลงไปให้ แล้วก็กล้องวงจรปิดก็เชื่อมกับ AirPort ถึงใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวประสานงานแล้วก็เอ่อผมก็ทยอยโอนอย่างเงี้ยแหละครับ ทีละทีละหมื่นทีละหมื่นร้านค้าเขาก็จะมีง่าย
ดูทีไรไม่เคยแคลงใจเลยเชื่อใจตลอดดูเขาเชื่อใจมาตลอดถ้างั้นคนเราถ้าไม่นั่นไม่ทำมาได้ขนาดนี้แล้วเนาะ
เชิญเลยครับ มามามาถ่ายรูป
ใช่
อ่ะพี่อ่ะมาถ่ายรูปกับอ่าเป็นที่
เออ
เอามามามานั่ง
ลึกนะ
มาทีไร
นี่เลย
ประธานหน่อยครับ
ก็ถ่ายทุกทีเลยนะเนี่ย
ได้ถ่ายรูปไปแล้ว
ใช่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 
อ่า
อืมถ่ายเนี่ย
ใช่
อ่ะสร้างภาพสร้างภาพ
ยังสวยอยู่เนาะ
อ่ามองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับ
ก็ขอบคุณพลังบุญเนาะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ครับผม
อ่า คุณพี่มาจากไหนนะครับ
นี่แหละเตาให้นี่แหละ
อ่ะ
เสาให้เสาให้
ฮะ
เตาให้
เสาให้ใช่ไหม
จ้าเสาให้บ้านเราเนี่ย
อ่าอ่าคิดหน่อยดิถามสัมภาษณ์หน่อยนิดนึงนิดนึงเออเดี๋ยว
ถามบ้านคนนู้นโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันพี่น้อง
เอออยู่ด้วยกันเนี่ย
กัน
อยู่กับพ่อช้างเราด้วยกันพ่อช้างไปเออคุณพี่มาจากไหนนะครับ
มาจากเสาให้ค่ะ
เสาให้จ้ะ
เสาให้ เสาให้นี่คือ
ข้างข้างธนาคารข้าง
อำเภอไหนอำเภอเสา
อำเภอ
ธนาคารกรุงไทยเสาให้เนี่ยค่ะ
เออ
อ๋อทางกรุงไทยเสาให้นี่คืออยู่แก่งคอยนี่ใช่ไหม
ข้างกรุงไทยจ้ะ ไม่เสาให้มันจะอยู่เขต
ใช่ค่ะสระลีค่ะ เขตสระลี
นู้นสิเขตสระบุรี
โอ
นี่แหละสระลี
อันนี้อันนี้ก็สระบุรีเหมือนกันแต่มันขึ้น
สระบุรี
เป็นแก่งคอย
อำเภอแก่งคอย อันนู้นอำเภอเสาให้
แก่งคอย อำเภอเสาให้
ใช่
เอ่อคุณพี่อะไรนะครับ ชื่อครับผม
ชื่อพี่มงคลจ้า
พี่มงคล
อันนี้มนทาค่ะ
พี่วิมลพี่มนทา
มนทาค่ะ
ครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ที่มามอบเงินช่วยเหลือ อ่า ช้างพายเอกชัยเราครับ ขอบคุณมากมากๆครับ สาธุสาธุขอให้เจริญเจริญครับผม
ค่ะเหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ดู จะบอกว่าสวยมาก งาแปลกลายงาสวยมากเลย มันแทบเลย
กะชา กะชา
อ่ะขอบคุณมากๆครับอ่ะตามสบายได้พี่เนาะ
ไม่ริ้วอ่ะเราจูงกระเบนเห็นไหมเขาจะบอก
เดี๋ยวก็คงจะ
อะไรเอกอะไรไม่รู้ก็จะเหมือนเรานี่โจมอ่ะ
โชคดีนะหวนก็จะเลี่ยมทอง แต่งางาที่เป็นกลางอะ.